ช่วงนี้อากาศแปรปรวน บางวันแดดออก บางวันฝนตก จนร่างกายปรับสภาพไม่ทัน ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้ทำให้มีความชื้นเพิ่มขึ้น จนเชื้อโรคแพร่ระบาดได้ง่าย โดยเฉพาะเชื้อโรคไข้เลือดออก ซึ่งเป็นโรคที่มักเป็นกันบ่อยในช่วงหน้าฝน มาทำความรู้จักกับโรคไข้เลือดออก เพื่อเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับมือกันดีกว่า โรคไข้เลือดออกเป็นโรคยอดฮิตที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค มักระบาดในช่วงฤดูฝนของทุกปี อาการ ไข้ขึ้นสูงเฉียบพลัน มีจุดสีแดงตามผิวหนัง มักกดเจ็บชายซี่โครงขวา คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร การดูแลรักษา ใช้ยาลดไข้ ห้ามใช้ยาแอสไพริน ดื่มน้ำมากๆ หรือดื่มเกลือแร่ ถ้ามีอาการปวดท้องกระสับกระส่าย มือเท้าเย็น ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันที การป้องกัน ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุง กำจัดภาชนะที่มีน้ำขัง ใช้ทรายอเบต กำจัดลูกน้ำหรือปิดฝาให้สนิท นอนในมุ้งและทายากันยุงเพื่อป้องกันยุงกัด หากมีอาการน่าสงสัยควรรีบไปพบแพทย์ทันที